ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะได้นำทีมลงพื้นที่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย เพื่อประชาสัมพันธ์เชิงรุกสร้างความเข้าใจแก่นักเรียนและเยาวชน ในการใช้ระบบ Traffyfondue แจ้งปัญหาที่ได้รับความเดือดร้อน ภายใต้สโลแกนเจอแจ้งจบทุกปัญหาค่ะ นายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะค่ะลงพื้นที่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย พูดคุยแจกเอกสารเพื่อประชาสัมพันธ์เชิงรุก สร้างความเข้าใจแก่ประชาชนในการใช้ระบบ Traffyfondue และการใช้งานแอปพลิเคชันไทยดีแอปเพื่อคนไทยเพื่อเด็กและเยาวชน ได้มีความรู้ความเข้าใจในการใช้ระบบและการทำงานของแอปพลิเคชันดังกล่าว สามารถนำข้อมูลไปบอกเล่าส่งต่อให้กับผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองค่ะได้รู้จักใช้วิธีใช้งานได้ โดยมีนายวัชรศักดิ์สงปานผู้อำนวยการโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย คณะครูอาจารย์และนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 2 และปีที่ 3 โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนะคะ กว่า 1,500 คนเข้าร่วมค่ะ โดยบรรยากาศการลงพื้นที่นะคะก็เป็นไปด้วยความคึกคัก นักเรียนให้ความสนใจโดยมีทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตอำเภอเมืองภูเก็ตและสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดภูเก็ตคอยสาธิตและแนะนำวิธีการใช้ระบบ Traffyfondue และแอปพลิเคชันไทยดีอย่างใกล้ชิดค่ะและหลังจากนี้นะคะจังหวัดภูเก็ตจะลงพื้นที่นะคะประชาสัมพันธ์เชิงรุกไปให้ความรู้แก่นักเรียนในโรงเรียนต่างๆอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ